เปิดเผยเคล็ดลับการลดน้ำหนักให้เห็นผลไวสำหรับคนอ้วนกับน้ำใบยะนาง สรรพคุณดีๆ ที่ดื่มบ่อย 7 วันจะเห็นความเปลี่ยนแปลง สวัสดีครับ น้ำใบยะนางนั้นมีประโยชน์มากในการดูแลสุขภาพนะครับ โดยเฉพาะการควบคุมน้ำหนักและลดความอ้วน ซึ่งถ้าหากคุณดื่มเป็นประจำ คุณจะได้รับประโยชน์ต่อสุขภาพดังต่อไปนี้ครับ 1. ครับ ได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย บำรุงร่างกายและสุขภาพ 2. บำรุงระบบดวงตา เพราะว่ามีวิตามิน A อยู่เป็นจำนวนมากในการดื่มน้ำใบยะนาง 3. บำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง เพราะว่ามีแคลเซียมเป็นจำนวนมากครับ 4. ช่วยในการเผาผลาญไขมันส่วนเกิน และสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ 5. มีไฟเบอร์สูง ช่วยในการขับถ่ายได้อย่างยอดเยี่ยม 6. มีสรรพคุณทางอ้อมที่สามารถช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง ช่วยทำให้ร่างกายของคุณนั้นกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นเมื่อดื่มเป็นประจำ และข้อดีสุดเนี่ยก็คือ สามารถช่วยควบคุมความอยากอาหารและลดน้ำหนักได้อย่างรวดเร็วครับ นี่เป็นเพียงแค่ประโยชน์บางส่วนของน้ำใบยะนางเท่านั้น นี่เราเอาประโยชน์ทางด้านการลดน้ำหนักมาเคลียร์กันเลยนะครับ และถ้าหากคุณสนใจข้อมูลเพิ่มเติมฝากกดแชร์ ไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ